สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าพยักหนีแน่นอนวันนี้พาทุกคนเข้าสู่วิธีของซามูไรกับ อะตอมิค SSR บวกระหว่างสายโจมตีและสาย HP เล่นสายไหนดี แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป หนึ่งล้าน sub ด้วยนะจ้า เติมเกมที่ไหนดี โอ้ เจอแล้ว ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ก One Punch Man ถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่าย ใช้แค่ ยู ไอ ดี อย่าลืมใส่คูปอง morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม ยี่สิบสี่ Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้ก็อยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม One Punch Man The Strongest นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะครับตอนนี้ก็มีน้องๆนะครับถามกันเข้ามามากมายแล้วว่า Atomic เนี่ยสายโจมตีกับสาย HP เนี่ยสายไหนเก่งกว่ากันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามา test เนี่ยทั้งสองสายเลยนะ แต่ว่าก่อนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป หนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ หกหมื่น ก็จะ หนึ่ง ล้านนะแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียงยี่สิบ บาท สามสิบห้า บาท ห้าสิบ บาทเผื่อใครก็ภาคคอนเทนต์ฟรีไฟ Roblox One Punch Man แล้วเกมอีกมากมายนะครับสามารถสมัครเอาไว้เลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์ได้เท่ใช้นะครับส่วนใครนะครับที่อยากเติมเกมราคาถูกสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปอง อย่าลืมใส่คูปอง morming บอกแล้วคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเอาอะตอมิกสองตัวมาเดี่ยวกันจัดไปสำคัญนะครับตอนนี้เซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยคอเกโลเขาก็เอาอะตอมิกกลับมาใช้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคอเกโล ยู อาร์ เนี่ยมันมีความสามารถในการบล็อกลูกไฟสี่ลูกนะครับแล้วก็เกียโรเนี่ยจะฟื้นฟูเลือดหรือว่าฮิวหมู่นะครับตามพลังโจมตีของมันนะก็คือมันจะฟื้นเลือดให้กับทีมนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีหลบหลีกนะครับแล้วก็เพิ่มหลอดเลือดฟ้าให้กับทีมนะครับแล้วอะตอมมีประโยชน์ยังไงอะตอมเนี่ยเมื่อโจมตีปกตินะคือฟันธรรมดานะไม่ใช่ ulti นะครับก็จะตัดเลือดฝั่งตรงข้ามได้ถ้าถามว่าตัดเลือดใครตัดเลือดกาโร่ได้ตัดเลือดอัศวินได้หรือว่าตัว HP ต่างๆได้นั่นเองนะครับแล้วก็สองนะครับอะตอมเนี่ยมีความสามารถในการลดพลังโจมตีนะครับแล้วลดโจมตีมีประโยชน์ยังไงพี่เอาไป ลดพลังโจมตีเกียร์โลทำให้เกียร์โลฮิวเบาลงในส่วนของฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะเออ พอเกียร์โลฝั่งตรงข้ามโดนลดพลังโจมตีปุ๊บสมมติว่าฮิวหนึ่งล้านอาจจะเหลือห้าแสนอย่างเงี้ยเออเราก็ได้เปรียบถูกปะล่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอะตอมเนี่ยยิ่งเคลื่อนไหวหรือว่ายิ่งขยับนะครับตัวมันเองเนี่ยจะฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับอ่ามันจะฟื้นฟูเลือดแล้วก็ที่สำคัญตัวมันเนี่ยมีลด damage ที่ไม่ใช่ critical ไงคือตัวมันตายยากอยู่แล้วแล้วก็พอเคลื่อนไหวเนี่ยมันฮิวเลือดเออแล้วคิดดูนะถ้าสมมติว่าอะตอมิกเนี่ยแม่งอยู่ในคอเกโล ยู อาร์ จะโหดขนาดไหนเออเพราะว่าอะตอมเนี่ยถึงไปอยู่ในคอเกโลเสร็จปุ๊บใช่ปะคือโดนบล็อกลูกไฟก็ไม่ได้ปัญหาสำหรับอะตอมนะเพราะว่าตัวละครมันอะตีธรรมดามันตัดเลือดได้เว้ยเออแล้วก็ passive ของมันอะคือลดพลังโจมตีอยู่แล้วไงมันก็ลดฮิวของเกโลฝั่งตรงข้ามได้แล้วก็ที่สำคัญนะอะตอมตัวแม่งตายยากอยู่แล้วถ้าแม่งได้หลบหลีกจากคอเกโลได้หลอดเลือดฟ้าจากคอเกโลแม่งจะโนหนึ่งขนาดไหนยิ่งเคลื่อนไหวแม่งก็โหดด้วย แล้วมันโหดไงสำหรับอะตอมอ่ะผมก็เลยจะเอานะครับอะตอมสายโจมตีกับสาย HP เนี่ยมาเดี่ยวกันให้ทุกคนได้รับชมนะเพราะว่าตอนเนี้ยเซิร์ฟใหม่อ่ะก็คืออยากได้อะตอมใช้คำว่าอยากได้อะตอมเดียวเพราะว่ามันก็แบกได้เออมันไปลง rune หาของแดงหาการ์ด buff แดงได้นะสำหรับเซิร์ฟใหม่ๆนะตอนนี้นะเพราะว่าตัวละครเนี้ยแม่งโนหนึ่งแล้วก็กลับมามีบทบาทในคอเกียโร ยู อาร์ อีกครั้งเนี่ยก็คือนี่อะตอมนะครับตัวนี้จะเป็นสาย HP นะพลังห้าสิบเจ็ดล้าน passive สามนะตอนนี้เลือดยี่สิบเก้าล้านนะเดี๋ยวผมจะเอาไปเดี่ยวกับห้าพยัคฆ์นะของห้าพยัคฆ์จะเป็นสายโจมตีนะหกดาวห้าดาวมั่วเหมือนกันนะย้ำว่าหกดาวห้าดาวมั่วเหมือนกันนะครับมาเลื่อนบางนี้แล้วกดไปที่อันดับแล้วก็เลื่อนไปที่อันดับเก้านะโอ้โหไอ้ห้าพยัคฆ์นี่อันดับร่วงจัดเลยนะตั้งแต่รวมเซิร์ฟกับพวกไฮแลนด์นะคืออันดับร่วงจัดนะอ่ะ ของอะตอมห้าพยัคฆ์นับจะเป็นสายโจมตีนะพลังโจมตีอยู่ที่สามล้านแปดก็เป็นหกดาวห้าดาวมั่วเหมือนกันนะมาดูกันว่าสาย HP อย่างเราเนี่ยถ้าไปเดี่ยวกับสายโจมตีอย่างของห้าพยัคฆ์เนี่ยใครจะยืนได้นานกว่ากันและใครจะโหดกว่ากันนะถ้า ถ้าสมมุติว่าคอเกโลมาเออเราควรเล่นสายไหนผมเอาคูณสองพอนะครับเดี๋ยวแบบว่า มันมองเห็นแบบจังหวะฟันไม่ชัดไงย่อยย้ำในหมัดเดียวครับจากฝั่งของสาย HP เปิดก่อนโบเข้าไปหนึ่งทีอุ้ยฝั่งห้าพยัคฆ์โดนไปหนึ่งดอกนะครับแล้วก็ฟันต่อยหนึ่งทีนะครับบากเข้าไปหนึ่งทีโอเคถือว่ารุนแรงนะครับถือว่ารุนแรงฟึบแล้วก็ได้แล้วย่อยย้ำในหมัดเดียวฟันซ้ำไปที่ฝั่งห้าพยัคฆ์นะครับห้าพยัคฆ์สายโจมตีนะครับฟึบมาครับโอเคฝั่งของห้าพยัคฆ์สวนกลับมานะสายโจมตีสวนมาเหมือนกันนะบุกเข้ามาหูย แค่ไม่รู้สึกรู้สาเลยนะเออมาย่อยย้ำในหมัดเดียวนะเมื่อกี้เป็นการไล่อันตินะอันนี้ของจริงนะครับเอ้ยเหมือนกับว่า เนี่ยดูผมดูจากเปอร์เซ็นต์เลือดนะเหมือนกับว่าสาย HP เนี่ยเลือดจะนำกว่านะเลือดจะนำกว่าตอนโดนตัดเลือดนะเออแต่ว่าตอนนี้ฝั่งห้าพยัคฆ์ก็ปาดสวนกลับมาเหมือนกันนะเออปุ๊บแล้วก็ซุบสวนกลับมาแต่ว่าฝั่งของ HP เนี่ยคือยังไม่ติดโล่นะคือเหนียวจัดนะครับมาครับปุ๊บปุ๊บปลาหมึกก็ไล่ฟาดกันไปฟาดกันมาแล้วจังหวะนี้ฟึบมาครับโอเคแล้วก็พุ่มดาบแดงฝั่งห้าพยัคฆ์ทำงานว่ะแต่ว่าสาย HP เนี่ยยังยืนได้ยืนชิวอ่ะเออยืนชิวจัดแล้วก็นกก็หวดมานะครับฟึบแล้วก็นกก็หวดสวนกลับไปนะครับปุ๊บมาบุ้งเข้าไปหนึ่งดอกนะครับจากนกสามสีฟุบแล้วก็เนี่ยครับหมัดไอ้โลนครับหมัดไอ้โลนต่อยไปหนึ่งทีแล้วก็หมัดไอ้โลนต่อยไปหนึ่งทีแล้วก็กุมหัวนะครับฟุบมาเข้าสู่ turn ที่สองดาบแดงฝั่งเราโอ้ยดาบแดงฝั่งเราทำงานทีเดียวฝั่งห้าพยัคฆ์ลงไปนอนแดนเลยนะเออเอาเรื่องจัดเลยนะในส่วนของสาย HP เนี่ยคือเหนียวนะผมว่าเหนียวเดี๋ยวผมลองอีกรอบนึงแล้วกันนะปุ๊บมา ปุ๊บเดี๋ยวลองอีกรอบนะแต่เหมือนกับว่าฝั่งเราเนี่ยตอนที่เราโดนตัดเลือดจากฝั่งห้าพยัคฆ์มาเนี่ยฝั่งของสาย HP เนี่ยเปอร์เซ็นต์เลือดมันจะเยอะกว่านะจากที่ผมดูสีเขียวนะอ่ะปุ๊บเราเกิดก่อนเลยนะครับย่อยย้ำในบัตรเดียวไปหนึ่งทีครับปุ๊บปั๊บอ่ะตัดเลือดไปอันนี้คือครึ่งหนึ่งของจริงเลยเว้ย อันนี้คือครึ่งหนึ่งจริงๆเลยนะเลือดแดงกับเลือดขาวนะชนกันคือครึ่งหนึ่งพอดีนะแต่ว่าฝั่งของเราเนี่ยพอโดนตัดเลือดกลับมาเนี่ยเหมือนกับว่าเปอร์เซ็นต์ฝั่งสีเขียวอ่ะจะเยอะกว่าสีขาวนะเออเพราะว่าเลือดเราเยอะไงปุ๊บอ่ะบาดสวนกลับไปเนี่ยปุ๊บแล้วก็ฝั่งอะตอมห้าพยัคฆ์นะป่าสวนกลับมาเหมือนกันนะครับปุ๊บโบเข้ามาหนึ่งทีโอเคป่าสวนเสร็จได้เวลาเนี้ยฝั่งห้าพยัคฆ์ทำงานนะครับปุ๊บมาครับปุ๊บปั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 บ โบเข้ามาหนึ่งทีเห็นปะเหมือนสีเขียวมันจะเยอะกว่าสีขาวเว้ยแต่ว่านิดเดียวเว้ยเหมือนจะได้เหมือนจะได้เปรียบสายโจมตีนิดนึงนะเออแล้วก็เนี่ยฝั่งฝั่งโจมตีฝั่งห้าพยัคฆ์เนี่ยคือถ้าไล่ครบสามแถวเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ย คือได้เปรียบเว้ยคือถ้ามันถ้ามันไม่ไล่ซ้ำแถวเดิมนะถ้ามันไล่ไปแถวอื่นนะมันก็จะได้เปรียบนะในส่วนของอะตอมิกนะแต่ถ้าซ้ำแถวแถวเดิมซ้ำแบบตัวละครที่มันเป็นสาย เอช พี มันก็ตายยากไงใช่ป่ะเออแต่ถ้ามันเก็บแบบหลายๆแถวเงี้ยมันก็มีประโยชน์นะฟุบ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 โอเคเนี่ยอ่ะฟันสวนกลับมาแล้วก็ย่อยยับในหมัดเดียวนะครับฟุบจากฝั่งของสาย เอช พี นะครับป่าไปที่ฝั่งห้าพยัคฆ์นะโอเคฝั่งห้าพยัคฆ์ก็เหนียวเหมือนกันนะเออขนาดเป็นสายโจมตีนะเพราะตัวละครเนี่ยมันตายยากอยู่แล้วในส่วนของอะตอมอ่ะเออฟุบมาโอเคฟุบฝั่งห้าพยัคฆ์เนี่ยขยับแล้วก็เด้งเลือดไปหนึ่งทีแล้วก็ป่าสวนกลับมาเหมือนกันนะในส่วนของสายโจมตีนะแต่ว่าตีสาย เอช พี ไม่เข้าเลยนะเออสายโจมตีตีสาย เอช พี ไม่เข้านะครับดูดิเห็นไหมเห็นปะอุ้ยเหนียวนะเหนียวว่าทำไปเล่นไปเห็นไหมแล้วเปอร์เซ็นต์เลือดมันจะแหว่งไปเว้ยแล้วมันจะมีขีดดำอยู่เว้ยเออเหมือนมันเหมือนมันได้เปรียบนะในส่วนของสาย เอช พี นะอ่ะดูเห็นปะเด้งเลือดอีกอะเออคนเหนียวจัดเอาดู ปุ๊บดูเนี่ยเดี๋ยวให้นกลุมเลยดูปุ๊บโอเคปุ๊บอ่ะได้เด้งเลือดอ๋อโอ้ชิวจัดสาย เอช พี คือชิวเกินชิวเกินนี่ขนาดคอเกียโลยังไม่มาถ้าคอเกียโลมาจะขนาดไหนครับเนี่ยปุ๊บดาบแดงทำงานโอ้เหนียวจัดเหนียวจัดไม่เข้าด้วยเป็นไงไม่เข้าด้วยปลาหมึกฟาดไปหนึ่งทีติดหลบหลีกปุ๊บแล้วก็นกสามสี่ยิงไว้ติดต้านทานปุ๊บมาเข้าสู่ turn สามรอบนี้นานหน่อยนะครับแล้วก็ตีธรรมดาไปนะครับจากฝั่งของสาย เอช พี เนี่ยแล้วก็ฟาดไปที่ฝั่งห้าพยัคฆ์ปุ๊บตายไหมยังไม่ตายอู้เรียบร้อยตายเรียบร้อยตายเออ ตายน่ะทำเป็นเล่นไปดูดิปุ๊บโอ้โหไม่ล่วงว่ะล่วงว่ะติดโล่เลยทีเดียวแล้วก็เด้งเลือดโอ้โหแป๊บๆดูเลย แป๊บๆเด้งเลือดเกินครึ่งหลอดแล้วจากเลือดแหว่งไปอ่ะเออจากเลือดแหว่งเกือบตายแล้วสาย เอช พี อ่ะ เกือบตายแต่เลือดเด้งอ่ะดูเลยเขาดูฟื้นฟูดูดูโอ้โหคือแม่งได้เปรียบอย่างชัดเจนนะครับสำหรับสาย เอช พี นะถ้าน้องๆคนไหนนะที่ยังสงสัยนะผมบอกกันนะถ้าสาย เอช พี ตอนนี้เหมือนจะได้เปรียบกว่านะเออเหมือนจะได้เปรียบกว่าเห็นปะอย่างที่ผมได้ทำการ test นะสองรอบนะ test สองรอบคือสาย เอช พี นะได้เปรียบกว่า
เป็นยังไงกัน
บ้างครับกับการทดลองนะครับระหว่างสายโจมตีและสาย เอช พี นะผมคิดว่าสาย เอช พี เนี่ยจะได้เปรียบกว่านะทั้งเด้งเลือดนะครับแล้วก็ในส่วนของการไล่ฟันนะคือมันยืนได้นานกว่านั่นเองนะทำให้ตัวละครของเราเนี่ย ยืนได้นานแล้วก็เด้งเลือดแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามได้นานขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ได้ทำการ test ให้ทุกคนได้รับชมจบแล้วนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม